เต็มอย่างรวดเร็ว เสียงปืนเสียงปืน คานคาน โอ้ยมันยิงมันยิงโอ้มันยิงโอ้ โดนยิงโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ หลบหลบจุกจุกไม่โดนจุกไม่โดนไม่โดน จุกจุกไงหลบไม่โดน ไม่โดน พอพิทัศน์นั่งข้างผมเลยอะ
อ่ะจะเห็นข้างในนี่เหรอ
กดตัววีพี่กดตัววี
เฮ้ย
นะ เพียบ
นั่งกันตลอดชั่วโมง
Hello Hello my friend
แต่ลงไหนเถอะ
เดี๋ยวดูลายเครื่องบินแป๊บ
โอ้โห
ลงนี่จิ๊กซอว์วะไม่เอาด้วยนี่ด่ะ
ได้ ได้เลย
โดดมาหลายคนละ
เอายัง ไปแล้ว
ไปไปเลย
ไปแล้ว โคตรไกลอ่ะเป็นการโดดที่ทำระยะได้ไกลมาก แหลกแหลก
มันเป็นเทคนิคพี่ เราพยายามเลือกไกลๆกลางๆไว้อะมันจะปลอดภัย
ใช่
กลางๆเราก็ไม่ต้องวิ่งไกลมาก แต่บ้านมันเล็กไปประมาณเนี้ย
ไม่มีใครตามมาใช่ไหม
ไม่มีนะ
กูก็ว่าไม่น่ามีละไกลก็ได้ไอ้เหี้ย
เราจะได้มีโอ้โหมาถึงเจอลูกซองเลย
เยี่ยม
ลูกซองหักด้วยลูกซองหัก
อ้าวหักแล้วใช้ไงอ่ะ
ก็ต้องใช้หักหักเลยพี่
ลำบากหน่อยนะ เกลียดปืนลูกโม่เวลาเติมกระสุนมากเลย
เติมนานใช่ไหม
นอกจากนานแล้วยังทำเหี้ยอะไรไม่ได้ด้วย ระหว่างที่แบบแม่งเติมเนี่ย
แต่มันแรงมากเลยนะสองนัดสองนัดพังเลยนะ สองนัดนี่ชีวีจีหาไม่เลยนะ
ช่างมัน กลัวไม่โดนเนี่ยเด็ก ไม่โดนไม่เท่าไหร่หรอกกูไม่โดนนั่นแหละ
อ้าว เมื่อกี้ได้ลูกซองมาเชื่อป่าวว่ามันไม่มีลูกให้ มันให้
จริงเหรอ
อืม มันให้ปืนเอามาฟาด
ดีด้วย
โอ้ เอาปืนมาฟาดใครได้มั้ง แม่ง เมื่อกี้เข้าบ้านไหนวะที่มีลูกซอง บ้านนี้ดีกว่า อ๋อบ้านนี้ อ๋อเจอแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกผมไม่ได้เก็บ
เมายาวเนี่ย
มีกระเป๋ามั้งเหรอพี่เจอกระเป๋าป่ะ
ไม่เจอเลยครับผม เดโด เจอหน้าไม้เยอะมากด้วยกูบอกเลย นอกนั้นก็ไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว ต้องเดินเท้าต่อไปแล้วครับผม
ไม่มีอะไรใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วครับมีปืน
บนหลัง บนหลังคามีอะไรปะดาดฟ้า
มีถุงมือ กับด้ามจับปืน SMG
ไม่มีกระเป๋ากระเป๋าอะไรบ้างอะพี่
ไม่มีเลยครับผม
อืม ป่ะพี่เราเดินทางต่อดีกว่า เฮ้ยเราได้เปรียบมันนะเนี่ย
ไปนำไป
เพราะว่า เพราะว่าเราอยู่ข้างหน้าเราลงก่อนอยู่ข้างหน้า
โคตรใกล้
เพราะว่าเส้นมันขาด ตรงนี้มันต้องยังไงมันก็ต้องวิ่งมาหาเราอะ ใช่ปะ
แต่มันก็มีพวกด้านบนนะที่ลงอ่ะมันก็แบบน่าจะไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ด้วย ต้องวัดใจดู
airdrop พี่วิ่งหา airdrop กันหน่อย เห็น airdrop ปะ
โอ้ โคตรไกล อาเพน
วิ่งไปเลย ร่างกายต้องการปะทะ
ใจแข็งแรง
เราไม่แวะขวาแล้วเราไปนู่นเลย
ไป ได้รถมากเลยเฮียตอนเนี้ย
ขวามือเหมือนจะมีคนยิงกันนะ
จริงเหรอไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
ได้ยินเสียงปักหนึ่ง
เปิดเสียงหูฟังสุดแล้ว
เออนี่ไงข้างหน้าข้างหน้ามีตัว ในเห็นป่ะพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้ามาในบ้านสีฟ้า ออกมาแล้วออกมาแล้ว วิ่งไปนู้นแล้ววิ่งไปนู้นแล้ว
มันหันหลังให้เราอยู่
เจอต้องฆ่าเลยพี่ คติประจำใจผม
เดี๋ยวมันดัก ต้องรีบไป เจอต้องฆ่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไปทางบ้านไปบ้านไปบ้านของนู้น
บ้านยาวนะ
บ้านยาวบ้านยาว ทำไมมันเหลือคนเดียวอ่ะ
เอา มาคนเดียวเลย
ไม่พี่ถ้าเล่นดูโอมันมาสองคนหมดทุกคนสองมาสองหมด
จริงเหรอ
จริง แต่ที่เราเห็น
ยังไงสองตัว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 
มันมาคนเดียวอ่ะเพราะว่า
สองตัวกูเห็นสองตัวเห็นแล้ว
ยิงแม่งเลย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งถึงแล้วตัวหนึ่งถึงแล้วตัวหนึ่งอยู่รั้ว ในบ้านอยู่ในบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ เห็นแล้วฮะ
ไม่เอาพี่ไม่เราออกซ้ายเลย ทางมันปล่อยมันไป
เปลี่ยนใจไวจังเลยสัส
ไม่เรา
กูจะถึงอยู่แล้วเฮีย
เสียเปรียบ
เดี๋ยว
เราเข้าข้างในเราเสียเปรียบ
มันก็ยิงกู
เราเข้าข้างในเราเสียเปรียบมาก เพราะว่าบ้านจิ๊กซอว์มันของเยอะเราไม่ไป
แต่เรามี shotgun นะเว้ย
เรามี shotgun แค่คนละกระบอกไงนะพี่ ถ้าวิ่งไม่ถึงตัวนี้จบเลยนะ
เรามีปืนสั้นนะเว้ย
เราต้องว่ายน้ำข้ามพี่ ข้างหน้ามีสะพาน
จัดไป
เดินเปื่อยเลื่อย บ้านข้างหน้านี่ก็ได้พี่ไปบ้านข้างหน้านี่ก่อนปั๊มมันอ่ะ
มีมอไซค์ด้วยอย่างเงี้ย
เราขับมอเตอร์ไซค์เข้าข้างในดิ
ใจเย็น
ข้ามฝั่ง ประตูเปิดว่ะพี่ หรือเปิดอยู่เปิดอยู่แล้วอะ
เปิดอยู่แล้ว
เออเนี่ยมีของหน้าบ้านเต็มเลย อุ้ย
เฮ้ย
sniper rifle
sniper rifle
เราไม่มีปลาเก๋าเลยอะอยากได้ปลาเก๋ามากเลยอะ ผมไม่มีกระเป๋าเลยอะ
ผมเนี่ยมีสโคปมีของเยอะชิบหาย
อยากได้กระเป๋าอะ เก็บกระสุนปืน ใช้ลูกโม่ก็ได้วะ
ตามน้องไปแล้ว เดี๋ยวมันมา ตรงไหนจะขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะ
ไม่เอาพี่เดินไปเถอะ <laughs> อันตรายมาก อยากได้กระเป๋าอะ
เหมือนมึงนั่นแหละ
มี sniper แต่ไม่มีกระเป๋าเฮ้ยมีคนมาว่ะพี่
ไหนวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เสียงน้ำเสียงน้ำ
ข้างล่างมีเรือ
ตกใจ มีเรือเหรอ ขับเรือปะล่ะ
มึงจะขับไปไหนล่ะ
ขับบนเล่นไง พี่ทัศน์ ไมเคิลเบย์พี่ พี่ทัศน์ต้องรีบมาแล้ว พี่ทัศน์ว่ายน้ำไปเหรอ
กูขี้เกียจอ้อมขึ้นสะพาน
มันน้อมตรงไหน
กูออกมาอีกทางนึงแล้วเว้ย
ยังไงเราก็ต้องวิ่งขึ้นข้างบน เข้าบ้านนี้ด้วย กระเป๋าอ่ะเอากระเป๋าอ่ะ
ไอ้บ้านไอ้โซนบ้านริมหาดที่แน่เลยที่แม่งต้องเป็นจุดสุดท้าย
บ้านโล่งพี่บ้านมีเข้าได้ เฮ้เป่าเวลสองเฮ้
กู ไม่สนหรอกจะหนึ่งหรือสอง
มี
กูขอให้มีก็พอ
ขอ <laughs> ขอสักใบก็พออะ
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหเยี่ยมน้ำตาไหลพลาด กูบอกเลยว่าพลาด
โคตรดีใจ โคตรดีใจ
ไม่ทำให้ผมผิดหวัง
อยากได้ scope อะ
เอาวะกูมี
มี scope คูณอะไรพี่
ธรรมดานี่แหละ
เอาไม่เอาไม่เอาถ้าไอ้โฮโลแกรมผมมีอันนึง
สโคปดอท
ไป
ไป
วิ่งต่อ บ้างหน้าพี่เผื่อมี scope เหลือๆสัก7-8 อัน มี sniper แต่ไม่มี scope คืออะไร
คิดซะว่าอยู่สมัยโบราณ มีปืนสั้น
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
มีคนเก็บไปแล้วมั้งเนี่ย
ลงมาก ออกขวาด้วยเห็นต้น
บ้านนี้ดีกว่าพี่บ้านนี้ป่ะ บ้านสีเหลืองอะมักสีเหลืองที่มีบ้านเยอะ
เดี๋ยวกูว่าจะไปต่อตรงสีฟ้า กูว่าโซนนั้นน่าจะมีคน
ๆเดี๋ยวดูก็รู้ว่าวงบีบไม่บีบอ่ะ เดี๋ยวขอแวะบ้านนี้แป๊บ
กูว่าสีเหลืองน่าจะมีคน
คิดอยู่เหมือนกัน
เพราะ มันใกล้
โอ้ยหมวกกันน็อก เนี่ยเรายังอยู่ในวงอยู่เลย โอ้โห รองเท้า เย็ด
ไปไหน
เค
ถ้ามีรถ
มีรถเหรอพี่
ไปเข้าบ้านล่างอ่ะ
ไหนอะบ้านไหน
บ้านข้างล่าง
บ้านล่างกันแหละ อยากได้สโคปมากตอนนี้ อ้าวไมเคิลเบย์ ลงหัวดีนะไม่อยู่บ้านนั้น ยา เอเค พี่ทัศน์เอาป่ะเอเค
กลัวอูซี่
เก็บไปอะไรพี่เอเค
ไม่เอา
ไม่เอาผมมี ผมโอ้ย เกาะเวล3มีลูกซองในนี้ด้วยพี่ บนบ้านนี้ ไม่มีอะไรเลย อุ้ย
มีสโคปคูณสี่
ยาคูณสอง
เออคูณสอง
อ้าวสโคปหายอ้าว
ไหนอ่ะ
ผม
กูเก็บมาเลยไม่ได้เก็บนะ
ไม่ผมเก็บเอง คูณสองก็ยังดี ยังดีกว่าโฮโลแกรม
ไป
ความจริงเราดักอยู่นี้ก็ได้นะพี่
นะ
แต่ว่าเราจะไปบ้านสีฟ้าใช่ปะ
อืม
บ้านสีฟ้าได้ปะ แวะตามบ้านนี้ไหม
อืม บ้านบนอ่ะมันข้างบนจะมีบ้าน ขวา
โล่งเชียว
ต้องเสียวบอกเลย
โอ้ไม่มีอะไรเลยอะ ขึ้นบ้านขวาพี่ หรือไง
ใช่
นี่ตัวเลขเหลือคนนะเหลือกี่คนนะพี่
39
โอเค39มีอะไรไหม ตัวปิดพี่
ไม่มีคน เอาเลย
มีลูกซองกระสุนลูกซอง ทำไมวันนี้แหลกวะแหลกจังเลย เราแอบในนี้ไหมพี่รอวงหุบวงต่อไป หรือไงดี
หรือจะเข้าบ้านแล้วแต่ได้หมด
เราจะไปบ้านริมน้ำก่อน
ไปบ้านริมน้ำเถอะกูอยากไปถึงก่อน แต่มึงว่าไงอ่ะได้หมดอ่ะ
ป่าบ้านริมน้ำก็ได้
แต่กูว่าอาจจะต้องมีปะทะแน่ๆ
ทำไมวันนี้แหลกจังเลยวะ
แหลกเหรอ กูว่าไม่ค่อยแหลก
แหลกมากอะพิทัศน์กระโดดเลยล่ะเด้งดึงดังดึงดังเลยอะ พิทัศน์แบบ snap ได้อะมี up skill snap มาใช่ไหม
ได้
body relocation ใช่ไหม
โคตรเท่
ไม่ผมกลัวว่าพอเราวิ่งถึงริมน้ำปุ๊บแม่งวงบีบเข้าไปข้างใน ฮาเลยนะฮามาก
เออวะหรือจะเอาบ้านเมื่อกี้วะบ้านเมื่อกี้ที่เราเหรอ
ข้างซ้ายเนี่ยเหรอ
เปล่าบ้านที่เรามาเมื่อกี้ แต่บ้านที่เรามาเมื่อกี้มันก็แบบแทบจะไม่มีที่แอบเลยนะ
ปั๊มน้ำมันนี่ดีกว่า เติมมันก่อนมันหมด ริมน้ำนี่ไม่มีของแล้วมันเก็บไปหมดแล้ว ของมันเก็บไปหมดแล้วเนี่ยเผลอๆบ้านนั้นก็อ๋อมีไว้ย มีกระเป๋าพี่ กระเป๋ากับน้ำมันรถ
เนี่ยที่นี่แม่งไม่เหมาะจะซุ่มเลยสัตว์
อืมมันมองทะลุหมด
ไม่มีคน ไม่มีประตูเลย
กลับไปบ้านเดิมไหม
ได้ ไป
หรือรอวงก่อนอยู่นี่ดีกว่ารอวงก่อน เนี่ยมีห้องในพี่ไอ้อ้าวเฮียประตูปิดอีกโถ่เอ้ย
ไม่มีที่ปิดเลย
อืม
บ้านนี้แม่งอันตรายมาก
รอวงรอดูวงก็ได้ วงกำลังหุบอ่ะ
บ้านเหลือง
วงหุบปะเนี่ยหุบไปแล้วนี่หว่าเอ้ยหุบยังวะ
ยัง ตอนนี้เท่ามันเพิ่งหุบไปแล้ว
เฮ้ยเส้นพึ่งพอดีอะพี่
ใช่เพิ่งขึ้นมาดู
อ้าวแล้วทำไมมันไม่บอกวงต่อไปอ่ะ
บอก3 นาทีหรืออะไร
ออกมาละขึ้นละเฮ้ยผมแหลกว่ะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
ผมแหลกกว่าพี่แหลกจริง
เฟรมเรทเท่าไหร่
frame rate อะ70แต่มัน ผมล็อกไว้ไงล็อกไว้ที่70
เฮียบ้านมีรถว่ะ
ดีพี่แสดงว่ารวยมีทั้งบ้านทั้งรถ
กูว่ามีคนชัวร์ เพราะมันแบบมันไม่ใช่ที่แบบจะสุ่มจอด มันมีคนทางซ้ายมือ
ไหนพี่ขอพิกัด
เอ็น ประมาณ15 5:30อ่ะ นี่กูโดนละ
ไหนมันยิงไหน
ไม่จากบ้านก็จากเอ็นอ่ะ กูบอก
ไม่เห็นอะ
ไกล
ไหนพี่ อุ้ย ไหนอะ
กูยิง ล่วงละหนึ่ง เห็นมันคลานมันละ ตายละ
ตายไปสองเลยเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีกตัว
น่าจะอยู่ในบ้าน
ว่ามันยิงผมว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนในบ้านปะ
ไม่ตรงบ้านเหลืองบ้านเหลือง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเออเห็นแล้วเห็นแล้ว คลานไป
เจ็บเจ็บผมเจ็บ เติมเลือดกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอาแม่งเอาแม่งเอาเหรอแม่งเอาเหรอไอสัตว์ตายล่วงกูล่วงกูล่วงกูล่วง
หัวกระจายอุ้ย มันแหลกว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มองไม่เห็นพี่ แหลก แหลกมากเลยอะเดี๋ยวรีเน็ตเดี๋ยวจบนี้รีเน็ตรอบ
กูไม่แหลกเลย
มีรถมาพี่
ซ้ายขวา
รถจอดที่บ้านแล้วน่ะ เห็นเปล่า
เห็นอยู่
ให้มันเข้าไปเตียน
เราเป็นมือที่สาม เข้ามาแทนเข้ามาแทนที่ฉัน ง่ายได้
แต่ตัวนั้นปางตายอะ sniper เข้าหัว พี่เราไปวิ่งริมน้ำไหมอยู่ริมน้ำไหม โอ้ยเฮีย
อยู่มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม ริมรั้วที่เดิมเลย
เหรอ กูลุกวิ่งหน่อยไม่ได้เลยนะไอ้สัตว์ เลว
เฮียกูโดน
ล่วงเดี๋ยว
น่าจะทางขวา ข้างหลังข้างหลัง
อยู่เฉยพี่อยู่เฉยอยู่เฉย ไหนวะเราอยู่ตรงนี้ไม่ดีเนี่ยโล่งไป
ใช่
ผมยังไม่เห็นมันเลยอยู่ที่เดิมปะ
ริมรั้วริมรั้วที่เดินหน้าบ้าน
เห็นแล้ว มันแอบไป รถมาพี่ทัศน์ข้างหลังนอนนอนนอน
มาหมอบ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 
นอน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 
ไอ้เหี้ย
ถอยมาถอยมาติดต้นไม้พี่ทัศน์ออกมาอีกติดต้นไม้
หมอบ หมอบหมอบไปนะ นอนนอนแล้วนอนแล้ว มึงอย่าออกไปเยอะดิ
นี่ผมหาผมดูอยู่ตรงนี้ไม่เห็นหรอกวงจะบีบหรือเปล่า
บีบก็พอไอ้บีบมาหาเรา
อยากคานไปชายหาดจัง
ร่วง
หยุดอุ้ยมันยิงผมพี่
ก็ใช่ไงกูบอกแล้วอย่าไป
ทำยิงไม่โดน
23 คน
ยิงผมแต่มันยิงไม่โดน นั่นแน่ โอ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห ชาร์จยิงมันที โอ้ยผมล้มเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ที่เดิม พี่ทัศน์มันเล็งผมแน่เลย
ตามมา แล้วกูเห็นแล้วกูยิงไม่ได้
ยิงผมแล้วมันยิงผมแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยนัดเดียวเลยสัตว์ แม่นจังวะไอ้เหี้ย
มัน sniper ที่ นัดเดียวตายอยู่แล้ว เขาหัวจึก และไอ้คนที่แม่งไปอยู่ วิ่งเข้าไปในบ้านสองตัวนั้นมันไม่ยิงกันหรอวะ ชิบหาย
กระซุ่มกระซุ่มรอ ไม่ออกหรอก
เดี๋ยวผมรีเน็ตก่อนผมเซ็ง